สวัสดีนะคะ วันนี้ตามแม่ค้ามาค่ะ จะพาช้อปปิ้งร้านมือสองอยู่ในบอสตันอเมริกาเข้ามาตัวแรกเจอของใหม่เลย รุ่นนี้จอยไม่เคยหยิบมาเลยนะ แบรนด์นี้วันนี้จะลองเลือกเอามาเพราะว่าเป็นของใหม่นั่นเองวันนี้นะก็จะพยายามหาเสื้อผ้าหลากหลายเข้าไว้นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมองหา blazer เอามาขายช่วงนี้ อันนี้คือแบรนด์ Zara ของใหม่พร้อมป้ายราคา แต่แปลกใจค่ะว่าทำไมตัวป้ายเนี่ยมันมีการโดนเย็บเข้าไปใหม่นะคะ แบบนี้จอยเลือกที่จะไม่เอามานะคะ กลัวว่าจะไม่ใช่แบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ ต่อให้มีป้ายห้อยแบบนี้ก็สังเกตดูดีๆนะ อันนี้คือแบรนด์ Talbot นะคะ เป็นเสื้อโค้ท อันนี้เป็นของใหม่สังเกตได้ว่ามีถุงกระดุมอยู่ด้านในนะคะ แต่ว่าป้ายราคาโดนตัดทิ้งไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขายได้ช่วงสิ้นปีกันแล้วนะคะ สไตล์แบบนี้แบรนด์ Zara อีกแล้ว ชอบทรงสไตล์นะคะ แต่ว่าสีเนี่ยมันดูค่อนข้างเก่าไปสำหรับจอยนะคะ ก็เลี่ยงที่จะไม่เอาแบรนด์ J. Crew น่าเสียดายว่าตัวเนี้ยโทนสีซีดส่วนมากอะไรที่เป็นสีกรมท่ากับสีดำสังเกตดูดีๆ โทนสีค่อนข้างซีดนะคะ ถ้าซีดจอยก็เลี่ยงที่จะไม่เอามานะคะ แบรนด์ H&M จอยชอบนะ ช่วงทรงแขนนะคะ มันจะเป็นทรงแขนยกขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ว่าแบรนด์ H&M เนี่ย มือสอง ถ้าเราซื้อมาอาจจะขายได้ไม่ถึง 20 เหรียญ ถ้าใครได้ราคาถูกลองเลือกซื้อมา แต่ของจอยเนี่ย ถ้าซื้อในร้าน Goodwill อะค่ะ ราคา 7 เหรียญ 99 จอยมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แม่ค้าก็เลยเลี่ยงไม่เอานะ ต่อมามาดูตัวนี้กันค่ะ แบรนด์ Zara อีกแล้ว แต่ว่าขนติดเพียบเลยแบบนี้น่าจะทำความสะอาดยากนะคะ ก็เลี่ยงที่จะไม่เอาเหมือนกันนะ แบบนี้พยายามเลือกให้อยู่ในสภาพเหมือนใหม่ค่ะ เหมือนใหม่มากที่สุดเท่าที่จะเหมือนใหม่ได้นะคะ พยายามเลือกดูดีๆเนาะ แม่ค้าก็พยายามส่องมากเลยไม่อยากได้สินค้ามีตำหนิกลับบ้านนะคะ ต่อมา Ann Taylor รัวๆเลยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าของคนเดียวกันไหมบริจาคมาเพราะว่าไซส์ 12 หมดเลยนะคะ อันนี้มีทั้งของมือหนึ่งและก็ของมือสอง เดี๋ยวแม่ค้าจะต้องเช็คดีๆ กางเกงยีนก็เป็นอะไรที่ขายได้เหมือนกันนะคะ ถ้าย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วสไตล์ขาดๆขายดีมากเลย แต่ว่าปีนี้ขายไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบมา พยายามจะหาอะไรที่เป็นทรงขาบานเข้าไว้ เพราะว่าตอนนี้เขาฮิตทรงขาบาน ขากระดิ่ง ขาม้ากัน ถ้าเจอลองเลือกซื้อเอามาขายดูศึกษาแบรนด์กางเกงยีนเยอะๆ ช่วงนี้แม่ค้าก็ทำการบ้านนะคะ เพราะว่าเริ่มที่อยากจะขายกางเกงยีนนั่นเอง แล้วกางเกงยีนที่เนี่ยราคา 7 เหรียญ 49 มือหนึ่ง มือสอง ราคาเดียวค่ะ อันนี้เป็นเสื้อคาร์ดิแกนนะ จอยเลี่ยงที่จะไม่เอา ตอนแรกว่าจะเอามาแต่ดูสภาพไม่ดีไม่เอาดีกว่า ตัวนี้มีเลอะ น่าจะเลอะเครื่องสำอาง เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา ก็ไม่เอาอีกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นโทนสีขาวเลอะนะคะ ทำความสะอาดยาก อันนี้เป็นกางเกงแบรนด์ Everlane ค่ะ ของใหม่แต่โดนตัดป้ายทิ้งแบบนี้แม่ค้าเลือกมาค่ะ
เรามาถึงช่วงรีวิวเสื้อผ้านะคะ จอยแวะไปช้อปปิ้งที่ร้าน Goodwill มานะ ไปสาขาประจำนะคะ แวะไปแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะคะ คือไปตั้งใจว่าอยากจะเจอของเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนมากสินค้าที่เลือกได้มาจะเป็น blazer ซะส่วนใหญ่นะ โอเค เรามาเริ่มดูกันว่าแม่ค้าได้อะไรมาบ้างนะคะ มาตัวแรกเลยตอนเนี้ยตอนที่เจอก็นึกว่าเป็นของมือสอง แต่พอดูด้านในอะค่ะ เขามีกระดุม ถ้ามีกระดุมแถมแบบนี้คือของใหม่แต่ว่าไม่มีป้ายราคานะคะ แบรนด์คือ Talbot นั่นเอง แล้วลายผ้าเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้ริ้วๆแบบนี้นะคะ แล้วเวลาใส่เนี่ยมันเป็นเสื้อโค้ทเนาะ แขนจะออกมาตรงนี้ค่ะ นี่เวลาใส่แล้วแขนจะออกมาประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้จอยได้มา7เหรียญ99 ราคาที่ตั้งขายก็หวังว่าน่าจะอยู่ราวๆสัก 50 ถ้าได้มากกว่านี้ก็จะดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของใหม่เนาะ โอเค ต่อมาตัวนี้ แบรนด์นี้ค่ะ Everlane นั่นเอง ถ้าย้อนไปแบบปี 2 ปีอะแบรนด์เนี้ยกางเกงยีนเป็นทรง skinny ขายดีมากนะคะ แต่ว่ามาปีเนี้ยขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครไปเจอถ้าเป็นรุ่นแบบกางเกงทรงขาบานขายได้ ถ้า skinny เลี่ยงอย่าเอามานะคะ แล้วอันนี้เป็นผ้า corduroy เนาะ ตอนนี้จอยพยายามเริ่มหาเสื้อผ้าที่จะขายช่วงครึ่งปีหลังนั่นเอง ก็จะเป็นพวกผ้ากำมะหยี่ ผ้า corduroy นะคะ แล้วก็จะเป็นลายตารางพวกนี้นะคะ ที่ตอนนี้จอยเริ่มมองหาแล้ว และอันนี้จะเป็นโทนแบบสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นทรงขากว้างแบบนี้ด้วย ได้มา6เหรียญ49 อันนี้เป็นของใหม่เนาะ แต่ว่าไม่มีป้ายราคานะคะ เพราะว่าอย่างที่จอยเคยบอกเดี๋ยวนี้ร้านมือสอง Goodwill อ่ะ บางทีเขาตัดป้ายราคาออกนะคะ เพราะว่าอาจจะเคยมีคนบางคนเนี่ยเอาไปคืนใน store นั่นเองนะคะ เขาเลยต้องเอาป้ายออกเนาะ ที่จอยรู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะคะ เขาบอกอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกสาขาที่เขาจะตัดป้ายทิ้งออกไปนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับบางสาขา แล้วก็ขึ้นอยู่กับพนักงานที่เขาทำงานในแต่ละวันเนาะ ตัวนี้รู้สึกจะลองเช็คดูเขาขายกันประมาณ 40-50 เหรียญนะคะ ต่อมาตัวนี้ ตอนที่จอยไปเจอ ในคลิปก็มีเนาะแบรนด์ Ann Taylor ไซส์เดียวกันหมดเลยไซส์ 12 คือเรียงติดกันเลยน่าจะ 5-6 ตัวนะ พอเลือกไปมีทั้งของมือสองมีทั้งของมือหนึ่งคิดในใจว่าถ้าของมือหนึ่งหมดนี่นะก็คือจะเอาหมดเลยนะคะ แต่พอจอยลองเช็คแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของมือหนึ่งทั้งหมดเนาะอ่ะมาดูตัวนี้กันตัวนี้คือเป็น blazer ค่ะ blazer สไตล์แบบนี้ก็สำหรับคนใส่ไปทำงานนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น ทรงสีเทานะคะ แต่ว่าเนี้ยเป็นของใหม่นะคะ สังเกตได้ว่าเป็นของใหม่ยังไงบางทีอ่ะป้ายราคาโดนตัดไปใช่ไหมคะ ให้สังเกตดูว่า ผ่านการใช้งานมาหรือเปล่านะคะ ช่วง lining ด้านใน lining ด้านในก็คือผ้าด้านในอะค่ะมีแตกไหม ใต้รักแร้นะคะ มีรอยเลอะผ่านการใช้งานไหม เพราะว่าถ้าผ่านการใช้งานมาเนี่ย มันอาจจะมีโรลออน มันก็จะบ่งบอกเนาะว่าเป็นของมือสองนะคะ แล้วก็ให้ดูป้ายด้านในนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เขาใช้แล้วส่วนมากอ่ะเขาจะตรงนี้ค่ะ ตรงป้ายแท็กตรงนี้เขาจะบอกว่าให้ตัดออกไปนั่นเองนะคะ ให้ดูรายละเอียดดีๆ ว่าเป็นของใหม่จริงหรือเปล่าก่อนที่เราจะแจ้งลูกค้าเนาะ ตัวนี้เราได้มา7เหรียญ99นะคะ ตัวนี้ ต่อมาอันนี้แบรนด์นี้แนะนำเลยแบรนด์คูนั่นเองนะคะ เป็นเสื้อผ้าสไตล์ outdoor นี่ อันนี้เป็นกางเกงของผู้หญิงนะคะ ส่วนมากที่จอยเคยขายไปได้เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญถึง 30 เหรียญ ทรงเป็นประมาณนี้ค่ะ สไตล์ outdoor เนาะ ขายได้ทั้งของผู้หญิงและก็ของผู้ชายนะคะ ต่อมาแบรนด์ J. Crew ใครเจอ blazer jacket ให้แนะนำหยิบมานะคะ เพราะว่าแบรนด์เนี้ยพวก blazer jacket ชุดเดรสจะขายดี อันนี้ก็เป็น blazer สไตล์ทำงานเหมือนกันได้มา7เหรียญ99 ส่วนมากน่าจะขายอยู่ประมาณสัก 35ถึง40 ขึ้นอยู่กับสไตล์ บางสไตล์ก็ขายได้ถึง 50 เลยนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นทรงกางเกงค่ะ แบรนด์นี้ค่ะ Theory แบรนด์นี้ก็ดีนะ เนาะจอยชอบซื้อเสื้อเอามาขายได้เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ได้มา6เหรียญ49 น่าจะขายอยู่ราวๆ40 เหรียญนะคะ ทรงกางเกง ต่อมาอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นชุดเดรสค่ะ ทรงแรป แบรนด์คือ Maeve ได้มา7เหรียญ99 น่าจะขายไม่เกิน 40 นะคะนี่ ชุดเดรสประมาณนี้แล้วก็เป็นแรปอย่างที่บอก นะคะเราว่าลายน่ารักดีต่อมาแบรนด์นี้ถ้าย้อนไปปีที่แล้วอะ ได้เยอะเจอบ่อยมาก แต่ว่าปีนี้แทบไม่ค่อยเจอเลยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของใหม่เนาะเพราะว่ายังมีอันนี้อยู่เลยเห็นไหม แบรนด์คือ Max Studio ได้มา4เหรียญ99นะคะ ไซส์ใหญ่ด้วย ส่วนมากเสื้อยี่ห้อนี้จอยขายประมาณ 29 เหรียญนะคะ ของมือหนึ่งเนาะ ส่วนมากถ้าเป็นของมือสองจอยเลี่ยงที่จะไม่หยิบมานะคะ เพราะว่าของมือหนึ่งอ่ะเราขายได้ไม่เกิน 30 ถ้าเราขายมือสองอ่ะก็จะอยู่ประมาณ 15 เหรียญถึง 20 เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกัน อันนี้ค่ะ ยังมีนี่อยู่เลย แบรนด์คือ Jane and Delancey เป็นเสื้อทีปกติแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย เขาจะเป็นงานปักนะคะ ขายประมาณ 25 เหรียญจอยได้มา4เหรียญ99 แนะนำนะ แบรนด์เนี้ยขายได้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ได้กำไรเยอะนะคะ ของมือหนึ่งที่เขาขายกันเนี่ยเขาตั้งราคากันไม่ถึง 30 เหรียญ ถ้าเราโอเคกับกำไรที่เราได้อะก็ลองเลือกซื้อมานะคะจอยว่าถือว่าขายเร็วเหมือนกันนะแบรนด์นี้ แล้วก็หาซื้อได้ในร้าน TJ Maxx กับ Marshalls ด้วย นะคะ ตอนนี้จอยนะ พยายามแวะไปดูต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มลดราคาเป็นป้ายแดงแล้ว ราคาลดลงมาอีกจากปกติ แต่ว่ามันยังไม่สุด ยังไม่ถูกสุดๆนะคะ อดใจรอ อดใจรอ อีกประมาณเดือน2เดือน อีกเดือน2เดือนนะ ถ้าเทียบเท่าเหมือนกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วจอยน่าจะเริ่มซื้อมา ช่วงที่เขาเซลล์อ่ะ น่าจะประมาณเดือน7เดือน8อะไรเงี้ย ที่เขาเซลล์นะคะ อดใจรอ ถ้าอยากจะซื้อของราคาถูกถูกถูกแล้วเอามาขายนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสินค้าที่มันหมดช่วงฤดูนะคะ เราอาจจะได้ขายเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็อาจจะยังได้ขายบ้าง แต่อาจจะได้ขายอีกทีจริงๆ ก็อาจจะปีหน้า เพราะว่าอย่างที่บอกของที่เขาเอามาเซลล์อ่ะคือสินค้าที่หมดฤดูนั่นเอง ถ้าใครเป็นแม่ค้าแล้วอยากซื้อของในราคาถูก มีห้องสต็อกเก็บของ แล้วตัวเองคิดว่าเราสามารถซื้อเก็บมาก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยขายไปได้อะไรเงี้ย ก็ลองเลือกซื้อมา คือจอยจะทำแบบนี้เนาะ คือมันขายได้นะ แต่มันก็มีบางอย่างที่ขายไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าจะซื้อของที่มันหมดฤดูอ่ะ ก็พยายามซื้อในราคาถูกๆเอาไว้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค ต่อมาเรามาตัวนี้ ตัวนี้พร้อมป้าย ป้ายยังมาพร้อมป้ายมีกระดุมแถมให้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 228 เหรียญในช็อป ต่อให้ในช็อปเขาลดราคา เขาก็ยังลดเหลือ 139 เหรียญ 1 เหรียญเทียบเท่ากับ 35 บาท คูณเข้าไปตัวนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 5,000 นะคะ ประมาณเกือบ 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ราคาตามช็อป แต่ว่าจอยซื้อในร้านมือสอง จอยได้มาเพียงแค่7เหรียญ99 ราคาที่จอยจะขายจอยยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าจอยต้องไปเช็คดูก่อนว่าร้านค้าร้านอื่นใน eBay แล้วก็ Poshmark เนี่ย เขาตั้งราคาขายกันเท่าไหร่นะคะ จอยก็จะขายใกล้เคียงกับเขาอาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่า ให้ดูที่โทนสี ให้ดูที่ไซส์ที่เรามี ให้ดูสภาพของที่เรามีด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยในการตั้งราคานั่นเอง อ่ะ เสื้อ blazer ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จอยบอกแล้วว่าเป็นสไตล์คนใส่ทำงานนะคะ แนวๆนี้ ต่อมาอันนี้อะไร อันนี้คือแบรนด์ Theory อีกแล้ว อันนี้คือไซส์เล็กมาก ไซส์ petite นะคะ petite เนี่ยก็หมายถึงสาวร่างเล็กนั่นเองนะคะ เขาก็จะใช้คำย่อคำว่า P ค่ะ อย่างที่บอกว่าแบรนด์นี้จอยขายได้เรื่อยๆ ต่อให้มันเป็นแค่ไซส์ petite อะจอยคิดว่าน่าจะมีคนตัวเล็กบ้างแหละ มันก็ไม่ใช่มีคนตัวใหญ่เสมอไปนะคะ ก็เลยลองเลือกซื้อมาเป็นผ้าวูด้วยแล้วอยู่ในสภาพที่ดี ถ้าไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเนี่ย จอยก็เลี่ยงที่จะไม่เอานอกจากว่าเราพลาดดูสินค้าไม่ดีแล้วเราเอากลับมาบ้านเนี่ยแล้วสินค้ามีตำหนินะคะ นะนี่สภาพแบบดีมากนะคะ ที่จอยสังเกตที่ร้านนะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนถ่ายรูปนะคะ จอยก็ต้องสังเกตดูอีกทีแล้วรุ่นนี้เป็นกระดุม 2 เม็ดด้านหน้า ถ้าสินค้าอันนี้นะส่วนมากป้ายราคาจะอยู่ประมาณ 300ถึง400 เหรียญ ถ้าขายใน TJ Maxx Marshalls ราคาก็จะอยู่ประมาณ 150 เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้น่ารักกางเกงค่ะ แบรนด์ Boden สภาพดีมากเลย นี่ค่ะ เป็นสีดำไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นลายดอกไม้เป็นทรงขาตรงแบบนี้นะคะ ได้มา 6 เหรียญ49จอยว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก 30 30 35 ประมาณนี้นะ รุ่นนี้ว่าไม่แน่อาจจะเอามาใส่เอง เดี๋ยวลองดูก่อนจอยว่าน่ารักดี เนี่ยค่ะ ชุดเดรสลายดอกแบรนด์คือ Lulu's นะคะ Lulu's เนี่ยเขาเป็นบูติกออนไลน์เว็บไซต์นะคะ ขายในอเมริกา เป็นชุดเดรส ถ้าชุดที่เขาขายในช็อปส่วนมากขายในออนไลน์ของเขาสไตล์แบบนี้น่าจะอยู่ประมาณ 50 เหรียญถึง 60 เหรียญ แต่จอยซื้อมา 7 เหรียญ 99 ถ้าใส่สวยก็จะเก็บไว้ใส่เอง ถ้าใส่ไม่สวยก็เอาขายก็น่าจะขายประมาณ 20-25 เหรียญ อาจจะตั้ง 25 เหรียญเผื่อลูกค้าต่อ เพราะส่วนมากลูกค้าก็จะต่อเหลือประมาณ 20 คือชอบทรงแขนเนี่ยจะเป็นแขนแบบบอลลู puff sleeve แล้วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทรงคอวี เอวจ้ำค่ะ แล้วก็เป็นกระโปรงสั้นนะคะ ก็เป็นคนตัวเล็กตัวเล็ก เรียกว่าเป็นคนตัวเล็กนะคะ ถ้าใส่แบบยาวมากๆ ก็จะยิ่งดูตัวเตี้ย ก็เลยพยายามใส่อะไรที่เป็นทรงสั้นจะได้ดูตัวสูงขึ้นมาเนาะอ่ะอยากจะแนะนำอย่างที่บอกว่าตอนนี้จอยเริ่มมองหาเสื้อผ้าที่ขายครึ่งปีหลังใช่ไหมคะ ถ้าใครไปเจอนะ ที่เขียนว่าแบบเนี้ย 102 ply cashmere นะคะ ให้เลือกซื้อมา จอยเคยเห็นขายใน TJ Maxx อะไรเงี้ย เขาก็จะขายประมาณ 49 เหรียญนะ อันนี้จอยได้มา 5 เหรียญ 49 ค่ะ แบรนด์คือ Cynthia นะ อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วที่สำคัญผ้าแคชเมียร์ส่วนมากจะเป็นรูนะคะ พอๆกับผ้าวูเลยก็สังเกตดูดีๆ แล้วกันอย่าให้เป็นรูนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปเจอแบบสินค้าที่เป็นแบบแบรนด์ดีอะไรเงี้ย ต่อให้เป็นรูนะคะ ก็ขายได้ เออจอยเคยเห็นแบบ reseller ท่านอื่นอ่ะเขาก็ขายนะ ต่อให้มีตำหนิก็ขายได้ ถ้าเป็นจอยถ้ามีตำหนิเป็นรูอะไรเงี้ย จอยก็คือเลี่ยงที่จะไม่เอาต่อให้มันจะขายได้อะไรเงี้ย คือจอย ไม่อยากขายของที่มีตำหนินั่นเองเนาะก็อย่างที่บอกพยายามเลือกให้อยู่ในสภาพที่ดีแล้วกันเนาะต่อมาแบรนด์นี้ค่ะ Ann Taylor เป็นเสื้อนะคะจอยมองว่าน่ารักดีชอบลวดลายเนี่ยค่ะลายเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นคอผูกนะคะจอยน่าจะขายอยู่ประมาณ20เหรียญนะคะ นะ20 25ประมาณนี้แต่น่าจะอยู่ประมาณ20นะคะขายเอาเร็วนิดนึงนะคะ เสื้อนะจริงๆก็พยายามดูนะแต่ว่าไม่เจอถูกใจแหละค่ะทรงเสื้อเนาะ ก็ คราวนี้ไปถูกใจที่เป็น blazer อ่ะต่อมาแบรนด์นี้ไม่เคยขายเลย แล้วเห็นว่าเป็นของใหม่ก็เลยเลือกหยิบมาแล้วชอบด้านในอะค่ะจะเป็นลายดอก ข้างนอกจะเป็นสีเทาตอนแรกตอนที่กำลังจะไปจ่ายเงินก็คิด เอาดีไม่เอาดีอะ เหมือนเคยจำได้ TJ Maxx Marshalls อะไรเงี้ยน่าจะมีแล้วเขาก็ไม่ได้ขายราคาแพงด้วยก็คิดว่าเอาดีไม่เอาดีเออไม่เป็นไรนะไหนๆก็เป็นของใหม่เนาะก็เลยเลือกหยิบมาก็ตอนนั่งรถกลับบ้านก็ลองทำการบ้านเช็คดูเนาะว่าเขาขายกันเท่าไหร่ดีนะที่ไม่เอาออกดีนะที่ไม่เอาออกเพราะว่ามีคนเขาขายไปแล้วประมาณ35เหรียญค่ะแล้วจอยซื้อเพียงแค่7เหรียญ99เท่านั้นนะคะถ้าขายได้ยังไงเดี๋ยวจะมาบอกเนาะแบรนด์ก็คืออันนี้ค่ะ Skies are Blue นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่จอยเลือกซื้อมาเหมือนกันแบรนด์นี้ต่อมาแบรนด์ Talbots อันนี้เป็นกระโปรง นี่ ไหนแบรนด์แบรนด์อยู่นี่ค่ะเป็นทรงกระโปรงค่ะนี่เป็นประมาณนี้เป็นไซส์ใหญ่ แนะนำนะใครจะขายแบรนด์นี้นะคะพยายามเลี่ยงไซส์เล็กนะไซส์2เนี่ย ไม่เอาเลยจอยขายไม่ได้เลยไซส์2ต่อให้เป็นของใหม่ ก็ขายไม่ได้ค่ะไม่รู้ทำไมแล้วพักหลังๆเนี่ยเวลาไปเจออะไรที่เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคาแต่ถ้าเป็นไซส์2ปุ๊บไม่เอาเลยนะคะเพราะจะมีความรู้สึกว่าคนที่เขาซื้อแบรนด์เนี้ยส่วนมากจะเป็นคนวัยแบบ40 ขึ้น วัย40 ขึ้นเขาจะมีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะพออะไรที่มันเป็นตัวเล็กเนี่ยมันค่อนข้างขายยากค่ะก็คือเลี่ยงเลยต่อให้เป็นของใหม่ไม่เอาเลยนะคะก็แนะนำใครจะขายแบรนด์เนี้ย ให้เลือกตั้งแต่ไซส์ L ขึ้นไปค่ะนะเอาให้ปลอดภัยเราเข้าไว้นะคะว่าเราจะต้องขายได้แนะนำให้เป็นไซส์ L ขึ้นไปนะคะแต่อย่างจอยไซส์ M จอยก็ยังซื้อแต่ถ้าเจอไซส์2ไซส์ S ไม่เอาเลยค่ะไม่เอาเลยนะขายยากมากๆเลยแล้วอันเนี้ยคือเป็นไซส์ใหญ่ก็ลองเลือกมานะคะแล้วก็ชอบลายอะลายแบบ เนี่ยเป็นลายสกรีนลงไปแล้วก็เป็นลาย gingham เล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นโทนสีขาวดำ เนาะต่อมาตัวนี้ ตัวนี้คือ Express นะคะ จอยลองเช็คดูอ่ะเขาขายกันแค่ 20 เหรียญเองอะแต่ว่าช่วงนี้จอยมีความรู้สึกว่าจอยอยากขายกางเกงยีนอยากขายกางเกงยีนแล้วตัวนี้สภาพดีมาก ป้ายข้างหลังก็แบบอยู่ในสภาพที่ดีคือเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ ให้สังเกตดูที่รางดุมเห็นไหมไม่ผ่านการใช้งานมาเลยอะแต่ว่าเขาไม่มีป้ายอะไรบ่งบอกเลยว่าเป็นของใหม่นะคะจอยก็จะแจ้งลูกค้าว่าเหมือนใหม่ แต่ไม่สามารถบอกเป็นของใหม่ได้ ปีนี้เขาฮิตขาประมาณนี้กัน เห็นไหม เขาเรียกว่า flare jeans นะคะเนี่ยขา มีคนเคยบอกภาษาไทยเรียกว่าขาละคังภาษาไทยน่าจะเรียกว่าขาละคังนะคะ คือปีนี้เขาฮิตกันประมาณนี้เป็นทรงขาม้าขาละคัง แล้วก็เป็นทรงขาบานนะคะ ก็จะขากว้างๆหน่อยเนาะ อันนี้ได้มา7เหรียญ49 อย่างที่จอยบอกเนาะ คือมันเป็นของมือสองนะ เพราะว่าไม่มีป้ายจอยก็ไม่สามารถบอกได้เป็นของใหม่ ก็จะขายอยู่ประมาณ 20 เหรียญ จอยได้มา7เหรียญ49 อย่างที่บอกว่าพยายามอยากจะเริ่มขายกางเกงยีน แต่ก็เวลาไปหามันก็ไม่ค่อยเจอที่เราถูกใจ แล้วก็บางแบรนด์เนี่ย จอยก็ไม่มีความรู้ ไม่เคยหยิบมา อย่างที่บอกว่าถ้าใครลองไปเลือกสินค้าแล้วมีเวลานะคะ ก็เช็คในแอป eBay แล้วก็ Poshmark ก็ได้ว่าแบรนด์ที่เราไปเจอเนี่ย ลอง search ดูว่าตรงกับสินค้าที่เรามีอ่ะเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าเราเช็คดูแล้วเนี่ยเราสามารถทำกำไรได้ ก็เลือกซื้อมานะคะ แต่จอยเนี่ยบางทีอ่ะ ชอบจะยึดติดว่าแบรนด์ไหนที่เราเคยขายได้ สายตากับความคิดไอเดียของเราเนี่ย มันก็จะยึดติดกับแบรนด์นั้น ไอ้แบรนด์ใหม่ๆที่ไม่เคยลองขายเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะหยิบมาเท่าไหร่ นอกจากว่าจะไปเจอ ป้ายอะไรที่มันดูแปลกตา หรือว่ามันดูดีมีราคา จอยก็จะหยุดแล้วก็ลองเช็คดูนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำงานของจอย คือแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน มีมุมมอง มีความคิด มีไอเดียในการเลือกซื้อผ้าที่ไม่เหมือนกัน อย่ายึดติดกับไอเดียของจอยนะคะ ให้ทุกคนน่ะค้นหาความคิดเห็น มุมมอง ไอเดียของตัวเองให้เจอนะคะ เพราะว่าไอเดียแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไอเดียของแฟนๆ ของพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นน่ะ เขาน่าจะดีกว่าจอยนะ อย่ามายึดติดกับจอย จอยแค่แชร์ มุมมองของจอยให้ฟังนั่นเองว่าเวลาที่จอยไปเลือกเสื้อผ้าแต่ละครั้งอะไอเดียของจอยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่ายึดติดกับจอยเลย ดูให้เป็นความรู้อะดูเพิ่มเติมความรู้เข้าไปละกันเนาะ ต่อมานี้ตัวสุดท้ายแล้วนะที่แม่ค้าได้มา BDG ค่ะ ขายอยู่ใน Urban Outfitters นะคะ รุ่นนี้เคยขายไปแล้ว จอยเคยขายรู้สึกทรงเดียวกันเลย แต่ว่าอันนั้นเป็นลวดลายจอยขายไปน่าจะ 50 เหรียญ แต่อันนั้นเป็นของใหม่เนาะ อันนี้เป็นของมือสองอย่างที่บอกว่าเขาฮิตกางเกงขาประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทรงเอวต่ำแล้วก็ย่นๆนะคะคำ keyword ที่จอยจะใช้ก็เป็น 90s Y2K Vintage look นะคะ ก็ของมือสองจอยน่าจะขายประมาณ 30 หรือ 35 อาจจะตั้ง 35 เพราะเดี๋ยวลูกค้าต้องต่ออีกนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นของใหม่จอยน่าจะตั้งอยู่ประมาณสักแบบ 60 มั้ง แล้วลูกค้าก็ต่อเหลือ 50 เนาะโอเค จบหมดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่าแม่ค้าได้ของมาไม่เยอะ อันนี้ก็เต็มที่เลยในการเลือกซื้อหาสินค้า ดูเสื้อผ้าของผู้ชายก็ไม่ได้อะไรเลย ดูเสื้อผ้าเด็กก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ได้มาเท่านี้แหละวันนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามดูว่าคลิปหน้าแม่ค้าจะมีอะไรเอามาฝากอีกนะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ